ไอ้ส่ง อุ้มบุญรอด อุ้มลูกนี่
นี่คอยถือออกไป โอ้ เอาพาไปตรงนึงก่อนเนาะ
สบายดีอู้ ไอ้ส่ง อุ้มบุญรอด อุ้มไว้เอาใจแม่ไว้เนาะเอาใจลูกไว้ อันนั้นเนี่ยอันห่ออันเนี่ย <laughs> ไอ้ส่งเงินอุ้มลูกสติ๊ก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่ทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะได้นำพา อ่าพี่น้องพ่อต้องเรื่องเฮาไปปลูกข้าวทุกคนเอ้ย เขาก็ เป็นข้าวก่ำเนาะเป็นข้าวที่สติ๊กเพิ่นยาก อ่ะไปทางใดแล้วสติ๊กนี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มไปหาแต่สติ๊กมาเนาะเพราะว่า สาวนกก็ได้ส่วนพังๆไว้แล้ว แต่แต่ฮอดยามลงสวนมาเขาก็จะมา หามาสวนกันอีก โอ้ อุ้มลูกนี่ <laughs> ไอ้ทรง อุ้มลูกนี่แม่น อู้สบายดี จ้าเอยาบุญรอดเฮาก็เอาไปนำเบิดเนี่ยเนาะ เฮาเฮาเอาอุดยุงไปเอา เอาอุดยุงไปนำ เนาะ มันอัน สิบ่มีหูเอานะ เฮาเอาไปนำเบิดเลย หูเฮาเฮาก็เอาไปเบิดเลย ไปช่วยกัน เฮาอันเฮาจูดอันขี้เหงื่ออุดเอา เฮาจูดอันนั้นเด้อุดเอาบ่เป็นหยังหรอก อ่าเกี่ยมเครื่องแล้ว โอเคไป มานี่ จับเครื่องนำกันปลุกอันปลุกข้าวกำอันสาวติ๊กยักษ์ได้ข้าวกำน่ะ เออเนาะมันแซ่บดีเนาะ
เขาผ่านก็แซ่บเป็นเยอะ
เออ
เขากำ
แม่นข้าวกำนี่คันถ้าเป็นข้าวกำเฮาเอาใส่หน้านี่ข้าวหน้านี่จะบ่แซ่บซ้ำกับข้าวไห้ อันเอ้ยนกได้ยินว่า สาวติ๊กยากสาวติ๊กยากแล้วพอดีแม่ตูเอ้ยนกมีอัน มีเสื้อมันเอ้ยนกก็เลยข้อเอา ข้อเอาอันแบ่งครึ่งกันมาหั่น อ่า ไปเนี่ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปใช้เขานำกันเนาะ <laughs> สุมวก เออมาเอาอัน มาหางสาวลีเด้อ ก็จะมีแต่ทางผู้หญิงแล้วก็ส่วนเอาผู้เขาเข้าไปนำทุกคนเลย เพราะว่าทางผู้ชายเพิ่นก็จะให้ไป นั่นไปเมียนไม้เมียนตอกอยู่หึงหุ่นเนาะ ส่วนไปซาเขานี่สาวนกก็จะนำพา สาวลีสาวติ๊กผู้เฮาแกนี้ไปนำส่วนเขาไปให้เขาตั้ง ออกกำลังกายไปเนาะ ไปนำกันเนาะ พวกเขาอันนั้นก็ไปอุ่นก็ไป ไปนำกัน ไป ไปนำกัน
ไปนำกันโอ้ไป
ไปกันบ่แล้วแต่เฮา
ไป
ไปเชื่อเขาไปเขา
คนมันในเดียวไปนึงเออคนใหม่ในเดียวไปนึงไปช่วย
โดย
ข้านนี่อีนกบ่ได้ชื่อโทรศัพท์มาฮื้อเลยข้าน
เออ
เออแม่นแท้ได้
ผู้ใดอยากได้โทรศัพท์ไปนำกัน
อยากได้โทรศัพท์ไปนำเอื้อยอีนกหัน
คนเอออยากได้ก็
ไปไปเช่เช่เช่นำกันพุ่นเนาะ นั่นก็ไปนั่นก็ไปไปนำกันเนาะ ไป บุเกิดไปสัมตี เจ้าก็ไปเด้อไปแก้มเครื่องแล้วเราฮักที่ไปนำ เออ นั่น ทางไอ้เฟืองก็เกี่ยม ไอ้ชงก็เกี่ยมเด้อ เอ้สาวติ๊กแล้วแล้วได้มา ไปหาไปส่วนเอาหัวเขาจันไป
อย่าซ่าเฮ้ยนำลูก
ส่วนไปล่ะ ส่วนเอาหัวเขาจันไปนำเลย ส่วนไปกะพอแต่ว่าหาเขาได้ย่างออกกำลังกายไปเนาะ อยู่ บ้านอยู่เฮือนนี่กะ มีแต่อยู่ลาลาซะ เฮ้ไป ไปเชื่อเขา นำกัน ไป ไปเชื่อเขา <laughs> ที่ไปเชื่อเขาอยู่อันส่วนลุ่มนะ เชื่อเขากำ
ไปเชือกเข้านำ ไอ้นก
โอ้เอ้ยบ่ได้ให้สั่นบ่บ่ได้ได้ลงลงกินข้าวกินลงลงกินข้าวหันยากแล้วเออ
เขาอันเขาอยู่ลาลาเขาอันแบบว่าจีจีเอาไปให้อันได้เวียกก็บ่ได้สินะแบบเอาไปให้เขาอันได้ออกกำลังกายซื่อๆนี่แหละ
ไปเชือกเขา
ไปบ่
คือเป็นเชือกเขานะ
เนาะ
ไปนี่นะ ไปนก
ที่จริงว่าว่าเขาบ่มีเหือบ่มีแฮงมันบ่แม่นเลย คือแมวเห็น ไปกูป้าคนเขาก็ยังไปร้อนเนาะ
เอาชักเครื่องก็
แบบคันถ้าเขาอยู่ลาลาเขาก็
ไปเชือกเขา
แบบเขาบ่ได้อันนั้นนะ เมีเมียงก็
อยู่ไปขี้ดินเนี่ย เชือกเข้าไป
<laughs>
เอาซักหันเนาะแล้วไปหา
เกี่ยมเครื่องเอ้ยไปเมียนไม้เด้อเมียนไม้นำไอ้นำแล้วแล้วแล้วคันอันเอ้ยนกคันข้าวสาลี่อันบ่แล้วคือแล้วก็ไปซอยกันเนาะ
อืม
เออ คือว่าเนาะเขาอยู่แต่ อันนั้น
ทำหน่อยห้องอ่างเห็นไหม
<coughs> เขาอยู่แต่ นั่นละละเขาก็มีแต่นั่งเอาไปเอามาก็สิเป็นเมื่อยเป็นร้อยนั่นไป
เป็นนั่งอยู่ที่นอนเนี่ยมันเจ็บก็
ถ้าเขาแต่ว่าได้ย่างออกกำลังกายไปเขาแต่ว่าย่างออกกำลังกายไปกะ
เอวมัน
เวียกเขาก็บ่หาเฮ็ดแท้เฮ็ดว่าแล้วเขาแต่ไปจอกๆแจ๊กๆช่วยกันเขาแต่ให้เขาได้ออกกำลังกายหั้นนะ อ่า เรากำลังเก็บเครื่อง ส่วนเราก็เก็บเครื่องหอมนี่ <laughs> มาแล้ว <laughs> ชุบไว้เนาะ เอาเอาชุบมันฮ้อนเนาะ <coughs> อืมไปอันชวนเอาเข้าหุ่นอีกตึ้มก่อนเด้อ แล้วลงมาเด้อ อ่าทุกคนเอ้ย คันหาจิคิดว่าเออเขาบ่ร้อนหรอกเขาบ่ร้อนหรอกบ่พาเขาลงไปงั้นไปนี่จะคือเขาก็มีแต่นั่งนอนอยู่บ่เฮ็ดหยังเนาะครัวอยู่ครัวกินเมียเขาก็แต่งมาให้นั่นหมดแล้วนะ เขาก็เขาแต่ว่าได้ส่วนเขาไปเขาแต่ให้เขาออกกำลังกายไปก็คือคนนั้นเฮาแหละเนาะคันได้ออกกำลังกายไป ได้มันก็มีเหือมีแฮงไป นี่มีเฮาเฮ็ดก็เก็บเครื่องแล้ว มาสติ๊กมา เอ๊ะไปนำกันมา มาเลยสติ๊กหามา
รออีกทิศไปก่อน ลูกให้นะ
ไปนำหุ่นก็ได้
แม่แม่ยายมีบ่อยู่
แม่เฮามีก็เอาไป
ไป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 
เจ้าก็ไป บอกไหม
ไปเชื่อเขา
เกี่ยวเข้านี่
เจ้าก็ไป เจ้าก็ไปอีบุญรอดก็ไป ไป
ไป
ไปไปเอาเครื่องไปเจ้าน่ะไป
หน่อย วันนี้เอาโซ่ไปไว้สักวันนี้ เมื่อนั้นโอ้ยังอยู่ท้องเดียว
ไปนำกันเลยเฮาอันเฮาจุดอุดยุงเอา โอ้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 
โซ่ไปเนี่ยลืม ก็เจ้าก็วุ่นอยู่
ยะอันสลีหาบไม่เฮาเฮ็ดไปหุ่นก่อนเด้อเออไปไปไปมาเอาเครื่องใส่กันก่อนเถอะมามาจับเครื่องใส่กันก่อน
น้ำน้ำกินเอาบอลน้ำกินนะ
เออลี่ยังยังน้ำกินเฮาเอากองเอาหยังเด้
บอก บอกเอาไม่ใช่ไปส่ง
บ่มีเฮาไปตีเฮาจับไปเลยเอาเฮาให้สักกองน้อยก็ได้ติ๊กมีกองบ่ติ๊กเออนี่กองน้ำอยู่เฮิงนี่เฮาให้สักกองเอาอืมเอาป้องนี่ฮะเอ้ยน้องเด้มีอันมีหลายป้องบ่เฮาให้น้ำไปกินน้ำ
อันเดียวนี้เลยอันนี้ตั้งหัวบุญรอดเฮ็ด้เนี่ย
โอ บ่มีตั้งหัวแล้วเนาะตั้งหัวมันไปใส่เนาะ
ตั้งหัวบุญรอด
เนาะเอาจอกไปน้ำให้น้ำไปทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวสนุกจะไปอ่าให้น้ำก่อนเนาะอ่าเอามาเอาอันนี้ใส่เอ้ยนกเด้อเด้อเออจะเอากระเปก่อนอืม
อันนี้คอยถือออกไป
โอ้เอาพาไปตรงนึงก่อนเนาะอันนี้บังซะเข้าทุกคนเลยอือไปอันนั้นเด้ไม่เฮามีเด้เจ้าเราอันไปเมียนไม้นำเขาเด้อเมียนไม้นำเขาอยู่เฮิงหั่นนะเราอันมีแต่เหือผู้หญิงเหืออีไปเซอร์ดอกมีแต่เมียนไม้หุ่นคันถ้าว่าเมียนไม้แล้วแล้วเราคันเหือบ่ทันมาแล้วก็อันไปจังไปซอยกันเอาแบ่งเวียกกันเอาเออเออมาแม่เฮามี ไป ไปเลย ไป นะ <laughs> พอแต่ให้เขาได้ออกกำลังกายเนาะติ๊กเนาะ อยู่แต่บนเก่านี่อู้เมื่อยเนาะ
นอนนอนจะทุกหัว
แม่นแน่มีแต่นอนก็เจ็บหัว
นอนเฮิงกับทุกหัวข้ามเด็ก
เอาจับนี่ช่วยได้ โอ้สาวลีอันบ่แม่นหังเอาน้ำหังเอาเข้านี่
เอาน้ำแดงเข้า
เออมา มาไว้ นะนั่งอยู่นะ
มา
กวักเอาเราไหม พุ่นพุ่น อืม สาวนกอัน ตัดบางแต่สามบางเนาะ เออ คิดไปคิดมาเหรอมาฮีคิดว่า จีมีแต่ สามคนให้เฮาไปเห็นเอาไปมาเหรอคิดว่าเออ เอาหูเฮาไปอันออกกำลังกายนำก้อนฮะเนี่ย คือว่าเนาะโอ้เขาเฮาอยู่แต่ว่า แบบเออคันเขาออกมาย่างเลาะลิ้นนำกลางบ้านกลางเฮือนเมียงได้เนาะ เขาย่างเลาะออกกำลังกายนำ เฮือนไปเที่ยวเฮือนนั้นเฮือนนี้ได้กะจีเขาไข่ อันนี้เขาอัน อยู่เฮือนก็มีแต่นอนอยู่นะ มาแล้ว โอ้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  ฮ่า
มา ยังอีเพนยังไปกิน มวยไปเจ๊ะ
<laughs> ปาดโท ยำเมียง <laughs> กินจนเหลือปากตัวเองเออไม่เท่าเผ็ดเอ้ย <coughs> เจ็บแอว <laughs> เออ ค่อยย่างไปเอาค่อยย่างไป เขาแต่ได้ออกกำลังออกกำลังกายไปอยู่ลาลากันมีแต่นั่งอยู่เนี่ยมีแต่นั่งอยู่ลาลาแล้วมันเจ็บแอวบัดเฮาอันเฮาได้อันร่อนออกมาแล้วมันก็เจ็บคันเฮาลึงไปแล้วก็ห
อยากไปว่าร้อ่นเนี่ยเจ็บเอว
วย เออเช้าเมื่อยแล้วก็จังย่างต่อเด้อ <laughs> เออมดกัดเด้ <laughs> เขาจันเฮาเจ็บแอว คือว่านั่นเราอันนั่งอยู่อันนั้น คือคือเฮาคือกันคณะช่วงใดเฮาอัน อยู่ อันลาลาโดนน่ะเนาะ ร่อนๆไปเฮ็ดเวียกมันก็ได้เป็นเมื่อยเป็นเจ็บหลังเจ็บแอวไป ร่อนๆเฮาไปนะ อืม จับพาไปวันนั้นบ่เป็นตาอีไปตัดสาลี่หิมตี้แมวแฮดเฮาน่ะ <laughs> ปาโธโครงไก่กระดอกแมวแฮดเนี่ย <laughs> นั่งอีกแล้ว <laughs> แล้วอันบัดนั้นละย่างเข้ามานี้เด้อนำไปหาเด้อ อ่า พอแต่ได้ย่างให้เขาย่างออกกำลังกายมาก็เอา ไปเลย สวนสลีเฮา งามแล้วเนาะ อืม <laughs> โอ้โอ้โอ้ค่อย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 ลูกค่อยค่อย ค่อยค่อย อืม กงอัน มักต้นเฮา มักต้นมักฟักเฮา <coughs> อีหลากอีเลือไป เฮาหาผู้แก้มาวันนี้ค่ะว่า ได้เวียกบอกะบ่ได้เนาะมันมันแห้งเสียเวลาเฮาเข้าเขาเจ้ามาอีกแต่ว่าอยากให้เขาเจ้าได้ออกกำลังกายเนาะ ก็บ่แม่นว่า เฮาจิอ่าเสือแห่งคนเฒ่าเขาเฮาเพิ่นได้ก็ หาเข้ามาเฮ็ดเวียกสิ พูนสาลีไปฮอดหุ่นแล้ว <laughs> เขาจันเหี่ยว เราอยู่หั้นเราก็มีแต่นอนอยู่เรือนน่ะเนาะ คันหาเขาย่างออกมาเลาะลิ้นนำกลางบ้านกลางเรือนเฮวลิ้นนำกันแด่ ก็ พอจิมีแฮงแด่ อันนี้มีแต่นอนอยู่เรือนไผเรือนมัน อู้ไหวเฮา ปลูกฮอนนี้เนาะ นี่ ต้นไหว เอ้า แม่น บ่แม่นฮอนนี้ได้เนาะมันห่างแล้วตัวเองซิงบ่เห็นซื่อๆน่ะจะน่ะฮอดหุ่นน่ะ <coughs> นี่ งามงามก็ ไหว <laughs> ได้ค่อยมวยมัน โอ้ ยอดคอนแคนบักหลายๆมื้อหน้าจะได้หาอัน อยู่ลุ่มหันเด้อ มื้อหน้าจะได้หาเข้ามาเก็บไปแกงก่อน <laughs> สมเมื่อยละจังย่างต่อเด้อ คุณหอจันกะนั่งอยู่นี่อีกแล้ว <laughs> อู้เขื่อมักโม <laughs> แน่บ่ออกมาบ่ออกกำลังกายจากเฮือกกะเมย ไปฮอนหุ่นเราจังอันมาเสมออยู่นี่อีกเอา เขาแต่ให้เขาเดิมอัน มานั่งเบิ่งเฮาก็ ดีใจแล้ว ให้เขาหัว เฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วเนาะ เขามาสักเข้าวัดได้ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ อืม อู้สาลีมาฮอดแล้ว หาใส่บอนอัน นี่นี่ทุกคนเอ้ย บอนมันต้นก็บ่มี สาลีก็บ่มีนะสาลีกะ มันว่างมันห่าง นี่ มันจะใส่นี่แหละ ใส่ลงไปนี้เนาะ จะหาเขาจะใส่ อันนี้ไป
ต้นเรื่องใดก็ไปเฮ็ดละวัน
เอ้ยบ่ได้เอาเสียมมาสิ เนาะเบิ่งบ้านนั้นก่อนอันใส่อีอันเห็นเครือมันอยู่ใช่ ใส่ ใส่เครือมัน เออนี่ก็แม่น
แม่น
เออนี่เนาะ มื้อหน้าก็เนาะจังมาก้นเนาะ
ยังมาก้นควายยาเลย
เออ เนาะมัน อันนั้นก็เห็นสลีลมแล้วเพิ่นปลุกสลี <laughs> อ่ะหากันเสมอยเด้อ
สมอยก้อนเอื้อยนก
โดยหากันเสมอยรถ อันเอ้ยนกจีไปอัน ซอกเบิ่งไม้มาเฮ็ดลุงก่อน ซอกไม้มาเฮ็ดลุงเนาะกะ ใส่น้ำก้านเฮาน่ะ อ้าวจอกกินน้ำ กองน้ำ อืมนี่เด้อ อ่าโอเคนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ยสาวนกก็จะได้ไปเกี่ยมเอา อ่าตัดไม้มาเฮ็ดลุงเนาะแล้วก็ เอ๊ะเฮาจีฮือออกจากน้อยบ่อันนี้นะ ลองลองจูดเบิ่งเนาะบัดนั้นเราเอ้ยนก อันสาวติ๊กลองจูดเบิ่งเด้อ เรื่องเฮือมันไม้คันมันไม้แล้วเฮาก็เอาไม้คีนใส่จูดเลย แล้วเฮาจะใส่เนาะ มันมันคือว่าเป็นเครือหกนั่นแหละนะ อ่ะจังซั่นแหละเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สนุกขอกล่าวคำว่าสบายดี